นี่คือชิ้นเนื้อที่ ผ่าตัดออกมาจาก หลอดลม อันนี้คือด้านบน ด้านบนของชิ้นเนื้อจะเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำ ทีนี้เราพลิกมาดูด้านล่างที่ติดกับหลอดลม นี่ครับ นี่คือฐาน ที่ติดกับหลอดลมถ้าสังเกตดูเหมือนจะ มีราก ยึดติดกับหลอดลม เห็นไหมมันคล้ายสีแดง นี่คือ จะเป็นผิวเรียบส่วนนี้จะเป็นผิวเรียบ ลักษณะเหมือนติดกับแผ่นกระจก เป็นลาบๆจะมีสีแดงๆอยู่ ก้อนเนื้อ จะมีลักษณะสีขาว แข็งๆ